เมืองปากน้ำโพ สุโขดังเมืองสวรรค์ ปิงวังยมน่าน สายธารประสานเชื่อมโยง
แม่ไพลินโตอิ้มนักบุญตัวจริงเสียงจริง ดินแดนธรรมวัดพระปรางเหลือง เชี่ยวชาญด้านน้ำพริก พัฒนาน้ำพริกปลาร้าจ่าวิรัชอย่างต่อเนื่องหลากรสหลายชาติ ทั้งแซ่บทั้งนัวขับเคลื่อนเต็มพิกัด รับนักท่องเที่ยวขึ้นเหนือล่องกรุงเทพแวะซื้อของฝากถูกใจ ที่จ่าวิรัชเอาท์เลทถนนสายเอเชียท่าน้ำอ้อยอำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์
มาแล้วค่ะสำหรับลูกค้านะคะ ที่กำลังมองหาตะกร้าอร่อยเลือกได้นะคะ บอกเลยว่าตะกร้านี้ตอบโจทย์คุณลูกค้าอย่างแน่นอน เพราะว่าเรามีน้ำพริกทั้ง 4 สูตรนี้ให้คุณลูกค้าเลือกไปเลยอย่างละ 2 สูตรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแจ่วบองทรงเครื่องปลาร้าทรงเครื่องนะคะ หรืออีสานแซ่บคูณ2ฝาน้ำตาล หรือว่าจะเป็นแจ่วบองสมุนไพรนะคะพริกสดเนาะคุ้มแน่นอนก็คือจะได้น้ำพริกนรก1ซอง น้ำพริกฝาดึง2นะคะ แถมตัวนี้เลยคุณลูกค้าคุ้มแน่นอน แถมน้ำปลาร้าสูตรใหม่ของเรานะคะ นัวโหน่งให้คุณลูกค้าได้เป็นลิ้มลองกันนะคะ ตะกร้านี้มีทั้งหมด 12 ช้อยเลยนะคะคุณลูกค้าก็คือไม่มีที่ไหนทำให้คุณลูกค้าแบบคุ้มกว่านี้แล้วอะกดได้เลยนะคะ ตะกร้าด้านล่างนะคะ
พริกนะคะ เมนูทานเล่นต่างๆ มากมาย และขนมของฝาก อย่างโมจิ ไดฟุกุ และขนมเปี๊ยะยอดฮิต ร้านที่มีครบจบในที่เดียวแบบนี้ ห้ามพลาด